สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ สวัสดีกับทุกคนครับ เรารู้ว่าทุกคนที่ดูเราอยู่เนี่ยนั่นคือทีมแข่งนั่นเองฮะ กับการแข่งขัน
ใช่ครับ
King of Fighter The League ฮะ แต่ว่า The League เนี่ยเราจะคัดแค่ แปด ทีมเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ทีมสมัครประมาณ
ใช่
ยี่สิบแปด ทีม และ ยี่สิบแปด ทีมนี้ฮะ เราจะคัดให้เหลือเพียงแค่ แปด เพื่อไปเข้าสู่ลีกแล้วไปเจอกับอีก สี่ ทีมว่าง
ใช่ครับ
รวมเป็น สิบสอง และแข่งขันกันนะฮะ การแข่งขันในการนี้เนี่ยเงินรางวัลเนี่ยก็รวมหมดประมาณเกือบ
อ่า
ห้าหมื่น
โอ
นะฮะ สามารถติด้ตามกันได้ที่เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี พี แอล ดอทที
เอ็น
เอช ฮะ
เอช เราไปร่วงกันนะครับ
นะฮะ เออรัวมากเลย โอเค ก็นี้เราไม่ให้เสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะทำการจับสายการแข่งขันฮะ
ใช่ครับรีบดีกว่า
เราเรียกง่ายๆว่ามันคือการสุ่มฮะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย อันที่เห็นเนี่ยฮะ คือเราเรียง
เรียงชื่อมา
รายชื่อตามทีมที่สมัครมาก่อนหลัง
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้มันดูไม่ดีนัก
ใช่ครับ แล้วก็จะเขย่าครับ
เขย่าถูกต้องฮะแต่ว่าเขย่าเรามีโปรแกรมในการเขย่า
เราจะเขย่าครับ
แต่ว่าจะสับกี่ทีดีล่ะ เอาไงดีฮะ
สามทีไป
คุณแม็กกิ้งฮะ
สามทีไป
นายกิ้งบอกสามที ฉะนั้นทีมไหนเจออะไรหนักๆโทษนายกิ้งนะ การแข่งขันเดี๋ยวจะอธิบายว่าจะแข่งไงนะ
คือต้องบอกเลยว่าการ์ตูนมือผีไม่เกี่ยวกับผมครับ
<laughs> อ่ารอบที่หนึ่งฮะ สับแล้วนะ สับแล้วนะ
เออ
อ่ารอบที่สองครับ หลังจากสับเนี่ยให้โปรแกรมมันวางตารางการแข่งขันเองเลยนะฮะ
อืม รอบที่สามครับ
สามครบแล้วครับ แล้วก็จะเข้าไปสู่การตาราง
เออทำอะไรอืม
<laughs> ตารางเป็นอย่างนี้ฮะ นี่
เรียบร้อยออกมาแล้วนะ
เออ เข้าใจกันไหมเอ่ย
อืม เดี๋ยวจะ ใครที่ไม่เข้าใจจะทำข่าวขึ้นให้อีกทีนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
อ่ะง่ายๆครับ
แต่ว่าเพื่อเพื่อความที่ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกัน การแข่งขันจะเป็นแบบ double ครับ
ดับเบิลนี่คือยังไงครับ
เป็นการคูณสองบวกของเดิมไม่ใช่สิ
เดี๋ยวเอาเมาส์ตัวสองพันปาหน้าเลยครับ
อันนี้มันสองพันเนี่ยมันลงค่าสูงมาก จะบอกว่า การแข่งขัน double ก็คือเป็นการแข่งขันแบบมีสายบนสายล่าง โดยทุกคนเนี่ยทุกทีมจะอยู่ในสายบนก่อนอย่างที่เห็นนะฮะ รอบแรกจะมีบางทีมที่ได้บายไป
ใช่
นะจะเข้าสู่รอบสองเลย
ฮะ
โดยที่รอบแรกเนี่ยแข่งขันกันแบบแพ้ตกรอบ แข่งขันนัดเดียวนะ แพ้ตกรอบเลยฮะ อย่างเนี้ยฮะคู่แรกนะ A เนี่ยก็จะเป็นคู่ The Last Breath เจอกับหน้าของ Hello World
โลเวอร์อ่ะ
ใครชนะจะเข้าไปเจอกับ Addict Gamer Team ฮะ ส่วนทีมที่แพ้จะตกมาอยู่ในสายล่างแบบนี้ฮะ ที่เขียนว่า Lost B Lost C Lost E Lost F Lost S Lost อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือใคร Lost จากตรงไหนอย่างเงี้ยฮะ Lost A Lost A เนี่ยจะได้เข้าตรงนี้ก่อน
อืมฮึ
นะนึกสภาพออกใช่ไหมฮะ เออ มันจะถูกทำโดยโปรแกรมฮะ อย่าง Lost A เนี่ยก็จะมารอผู้แพ้
มารอใน
อ่าใช่ครับ
อ่า
มันจะเป็นการรอตามระดับไป เดี๋ยวสามารถดูได้เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ฮะ
อืม
แต่อธิบายง่ายๆครับ สายวินเนี่ยใครชนะมาตลอด มาจนถึงในรอบที่สี่ฮะ นั่นหมายความว่าแข่งขันกันแค่จันทร์อังคารพุธ วันพุธเนี่ยถ้าชนะอีก
ก็
ก็จะเข้าสู่รอบลีกเลย คือสี่ทีมจากสายบนเนี่ยจะเข้าสู่รอบลีก
คือ ชัวร์ๆแล้วว่าได้ไปแน่นอน
ใช่ครับ ส่วนสี่ทีมจากสายล่างฮะที่จะได้เข้าสู่รอบลีกเนี่ยก็ต้องแข่งขันอันนี้เป็นรอบวันจันทร์ไอ้อันนี้รอบอังคารฮะพุธฮะพฤหัสแล้วศุกร์ครับ
ถึงจะลงผล
ถ้าชนะในวันศุกร์ฮะตกมาอยู่สายล่างแล้วชนะในวันศุกร์นะ ก็จะถือว่าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเพราะว่านี่ฮะเราจะเอาสี่ทีมจากตรงนี้นะสี่ทีม
ก็ได้เข้ารอบเหมือนกันใช่ไหม
เอ เอ็กซ์ แล้วก็สี่ทีม เอ วาย เนี่ยเข้าไปสู่รอบ สุดท้ายฮะรอบ final ที่เป็นลีกแล้วนะฮะอธิบายกันแบบง่ายๆนะหลายคนอาจจะยังงงแต่ว่าเดี๋ยวพอมีตารางแข่งขันเดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้นจะสามารถติดตามกันได้ส่วนใครอยู่ในกลุ่ม
ท้ายอ่ะรอบเดอะลีกรอบลีกเองอ่า คือ แล้วก็ อืม
เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีว่าแข่งยังไงแล้วก็จะมีการนัดแข่งนะฮะเดี๋ยวจะเป็นนายกิ้งที่เป็นคนตั้งห้องไว้
ใช่ครับ ใช่ครับจะตั้งกลุ่มไว้
นะฮะตื่นตื่นหรือยังตื่นแล้วตื่นแล้วใช่ไหม
ก็ช่วงนี้ก็ทานยาไปครับก็เลยมึนๆ
อ๋อนะฮะ
ก็เอาง่ายๆว่ารายการนี้ไม่มีแข่งแบบแพ้ตกรอบอ่ะมีให้แก้ตัวแน่นอน
ใช่ ฮะ
อืมสำหรับรอบ qualify ใช่ไหมครับคาร์ตูน
ใช่ครับถูกต้องฮะนะก็อย่างที่เห็นฮะก็เนี่ยคือถ้าใครแพ้ใน U V W X เนี่ยทีมที่แพ้เนี่ยก็จะมาเจอกันด้านล่างเนี่ยฮะนะเออจะตกลงมาอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะมีคนชนะเข้ามาเรื่อยๆนะก็ว่าประมาณนี้นะฮะก็คิดว่าทุกคนคงเข้าใจครับ
ใช่ครับอืม คือสรุปเนี่ยว่ายิ่งคุณเข้าไปรอบ
ตอนแรกเนี่ยจะแข่งกับแพ้ตกรอบเลยแต่กะว่าเฮ้ยหลายๆทีมเนี่ยอุตส่าห์สมัครมาทั้งทีแล้วเป็นการแข่งขันรายการแรกของเกมนี้
อ่า ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราเลยให้โอกาสแก้ตัวสักหน่อย
อ่าตื่นเต้นซะหน่อย
ถูกต้องครับก็ใครเจอใครฮะสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะขึ้นให้
แล้วก็ กลับมาเจอกับเราสองคนได้นะกับวันการแข่งขันนะฮะ
ใช่ครับ
รอบ qualify ไม่มีการถ่ายทอดสดแต่ The League ฮะเตรียมพบแน่นอน
เราจะเต็มแน่นอน
รับรองได้ว่าส่วนใครที่ไม่มีทีมก็เล่นแบบเดี่ยวไปได้นะจ๊ะ
อ่าแบบเดียวเราครับอย่าลืมครับห้ามพลาดครับ
เออ ต้องฮะ อาจารย์ส่วนตอนนี้ลากันไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอในคลิปหน้าแล้วก็พร้อมกับการเข้าสู่การแข่งขัน King of Fighter The League by TGPL ครับไปแล้วฮะสวัสดีครับ
The League ครับ สวัสดีครับ
ตื่นยัง
ยังครับ